เบื้องตกไม่รู้ว่าชายคาไม่ยอมติดกระเบื้องให้ทำให้ดูทันที
บอกรอแก้ทีเดียวหรือกระเบื้องยังสั่งไม่ได้ก็ไม่รู้
ไปถอดที่อื่นมาก่อน
เนี่ย
แปดหน้าดูเลยครับ สะพานครับสะพานหน้าสะพานครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตู้แปดรู้เลย
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามหนึ่ง ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ